สวัสดีครับผมและนี่คือช่อง JSmileTV นะฮะกับผมวินนี่เคซี่วอชิปนะครับผมสำหรับครั้งนี้นะฮะเราก็มากินบลูชีสกันนะครับผมเป็นคลิปพิเศษนะฮะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เปิดหน้าเปิดตานะฮะหลังจากที่ว่าเรา cast เกมมาแล้วไม่เคยเปิดหน้าเปิดตาเลยนะครับผมนี่นะครับเราก็จะมาลองกินชีสตัวนี้นะฮะ นำเข้าจากเดนมาร์กนะครับผมกล้องโฟกัสไหมเนี่ยชีสตัวนี้นะครับผมนำเข้าจากเดนมาร์กนะฮะยี่ห้อนะครับผม Castello นะฮะ Castello Danish Blue นะครับผม ยี่ห้อนี้นะฮะมีมาตั้งแต่ปี 1893 นะฮะเขาบอกว่าเป็น ชีส Extra Blue นะครับผมก็คือ เราทำความเข้าใจกันก่อนว่าบลูชีสเนี่ยก็คือชีสที่มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะก็คือมันจะเป็นลายมันจะมีลายเนี่ยครับผมมันจะมีลายเป็นลายสีเขียวๆนะฮะออกเขียวๆออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับผม เขียวแกมน้ำเงินนะ ก็คือเป็นชีสที่กลิ่นจะแรงนะครับผมกลิ่นจะแรงมากเป็นพิเศษนะฮะยกตัวอย่างก็คือเคยมีนะครับผมเคยมีฝรั่งคนนึงนะฮะว่าเขากินชีสด้วยกันแล้วนะแต่พอเพื่อนเขาเอาชีสอีกตัวหนึ่งมาเนี่ยขนาดบรรจุหีบห่ออย่างดีนะครับผมกลิ่นยังหึ่งไปทั้งบ้านเลยนะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมเราก็จะมาลองดูกันนะฮะว่าชีสของเดนมาร์กนะผมบลูชีสชิ้นนี้นะฮะ มันจะแรงแค่ไหนนะครับผมไปซื้อมาที่พารากอนนะครับผม ลองไปหาซื้อกันดูได้นะฮะที่กูเม่มาร์เก็ตนะครับผมร้าน ห้างสยามพารากอนนะฮะ เราก็จะมาลอง ดูกันก่อนนะครับผม ส่วนประกอบโดยประมาณนะครับผมไม่รวมน้ำนะฮะคือไขมันเนย 50% นะครับผม ก็ถือว่าไม่ค่อยจะคลีนเท่าไหร่นะฮะสำหรับคนที่ต้องการจะลดความอ้วนนะฮะ แล้วก็ บริษัทที่ผลิตนะครับผมก็ของเดนมาร์กกันแหละนะครับผมนำเข้ามาเมืองไทยนะฮะ ตกกล่องละประมาณ100 กว่าบาทเองนะฮะ เราก็จะมาลองกันนะครับผม นี่นะครับ หน้าตาชีสจะเป็นแบบนี้นะฮะสีมันจะมีลายออกสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมแล้วมันก็จะมีรูเหมือนรูหนอนเจาะนะฮะลองแกะออกมานะครับผม กลิ่นก็แรงใช้ได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ากลิ่นมันจะแรงจนแบบแทบจะอ้วกแตกอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะฮะนี่นะผมหน้าตามันนะฮะสังเกตว่ามันจะมีรูด้วยนะครับผมนี่นะครับผมกลิ่นมันก็จะแรงๆหน่อยนะฮะ เรามาลองดูกัน เตรียมช้อนมาด้วยนะครับผม แค่ดมมันกลิ่นไม่ค่อยแรงนะแต่พอเวลา เอาเข้าปากแล้วเคี้ยวไปเนี่ยมัน <laughs> กลิ่นมันแบบมันเหม็นขึ้นจมูกอ่ะมันขึ้นจมูกเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วนี่ตูมาทำคลิปนี้เพื่ออะไรวะเนี่ยกลิ่นมันแบบ ฉุนอะ มันฉุนขึ้นจมูกอะโอ้ตายตายตายแต่ช่วยไม่ได้นะฮะเราซื้อมาแล้วนะผมเราก็ต้องกินให้หมดนะฮะ เพราะว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะฮะ โอ้ยตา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 ยงานนี้มีอ้วกแตกแน่ ฉุนขึ้นจมูกเลย
กินสิปกติต้องกินกับปลา
นะครับผมแม่บอกนะฮะเป็นชีสสำหรับกินกับปลานะฮะ ไม่ไหว นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Follow กันในเพจ Facebook แล้วก็ Twitter ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามผลงานภาพวาดของผมได้ที่ Pixiv และ OB Comic นะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า